สายของผมรายงานมาว่าไอ้ตับตาไฟเนี่ยจะใช้อุโมงค์เก่าในป่าเป็นเส้นทางหลบหนีไปมาเลย
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะไปที่นั่น
มึงก็มีหน้าที่ของมึง ส่วนกูก็มีหน้าที่ของกู
ไอ้สัตว์เอ้ย